Welcome to the mission. thirty days, thirty movies. Buckle up as we dive into uncovering the hidden meanings behind these films. Accepting this mission means you're responsible for sticking with us until the end. No turning back. This message will self-destruct in five seconds. Five, four, three, two.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Too late, you have to be with us now. Let's jump in.
สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาลุยกันต่อในภารกิจเก็บศัพท์จากหนัง สามสิบ วัน สามสิบ เรื่อง วันนี้เราอยู่กันในหมวด Action กับ Action Comedy นะคะน้อง ครั้งที่แล้วเราได้ติวกันไปเป็นเรื่อง Mission Impossible นั่นเองเนาะ วันนี้คือเรื่อง Six Underground นะคะ เราเหลืออะไรบ้างก็จะมี Hot Fuzz Central Intelligence แล้วก็ Murder Mystery นะคะ ใครชอบแนว แอคชั่นปนตลกนิดหน่อยเนี่ยนะคะ พลาดไม่ได้เลยเนาะ เรามาเก็บศัพท์ไปด้วยกันมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจในหนังนะคะ หรือสำนวนที่เขาใช้กันจริงในหนังบ้างเนาะ แล้วพี่ก็จะนำมาฝากในภารกิจนี้เนาะ ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วอย่าลืมจดบันทึกให้ตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้ day twenty-seven วันนี้พี่จะจดนะคะ เป็น reminder เตือนใจสั้นๆ ง่ายๆนะคะ เป็นคำว่าอะไรดี อันนี้ละกัน ถ้าน้องมีแบบอื่นก็จดตามที่ตัวเองอยากจะ remind ตัวเองได้เลยนะคะ คือแบบมีอะไรในวันนั้นที่อยากจะเตือนใจตัวเองก็จดได้เลยนะคะ พี่ใส่ว่า you are your home นะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรเอ่ย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ น้องๆเคยรู้สึกไหมว่าเราจะมีความสุขหรือจะเป็นทุกข์อ่ะ มันก็เกิดจากตัวเราเอง ดังนั้นจริงๆแล้วเราคือบ้านของตัวเราเองที่เราจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยหรือเราจะรู้สึกผิดหรือรู้สึกแบบเป็นกังวลอะไรต่างๆเนี่ย ก็เพราะความคิดของตัวเราเอง ดังนั้น don't forget เลยว่า you are your home ดังนั้นเราต้องฝึกใจดีกับตัวเองบ้าง ให้อภัยตัวเองนะคะน้อง แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกสงบเนาะ แบบอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกสงบ เราก็ทำไปนะคะน้อง เราไม่ต้องแบบ เอ่อ โทษตัวเองเนาะ หรือแบบว่า โอ้โห ลงโทษตัวเองต่างๆนานา ดังนั้นฝึกนะคะ ใจดีกับตัวเองให้มากๆ เพราะเราก็คือบ้านหรือ เซฟโซน ให้กับตัวเราเองนะคะ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้ววันนี้ reminder ของเรา เดี๋ยวเราไปติวกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เรื่อง Six Underground นะคะ เราก็มาเริ่มติวกันเลยค่ะน้อง จะบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ก็มีข้อคิดดีๆ มีอะไรแบบมากระตุกจิตกระชากใจเราอยู่เหมือนกันนะคะน้อง เราลองดูตรงนี้นะคำพูดที่โดนใจเลยตรงนี้ที่พี่นำมาฝากคือ We don't get to choose how we start in this life. We only get to choose how we end it. เขาบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้เลือก we don't get to choose how we start in this life เหมือนว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ จริงไหม ว่าเฮ้ยเราบอกว่าเราอยากจะเกิดในครอบครัวมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลือกไม่ได้ แต่ทำไมเลยเราเลือกนี่ how we end it ว่าเราจะใช้ชีวิตแล้วก็จบชีวิตลงแบบไหนนะคะเฮ้ยดีไหมกระตุกจิตอยู่ไหมพอสมควรนะคะน้องให้เราได้ข้อคิดดีๆอยู่ว่าเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจใน movie plot เรื่องนี้บ้างนะคะ พี่ก็จะไฮไลท์นะคะน้องมีไฮไลท์สีเหลืองสีเขียวหนูก็ดูไปด้วยกันได้ ก่อนอื่นนะคะ พี่ไอชาก็ได้ไฮไลท์สีเขียวไว้ให้น้องๆแล้ว เป็นคำศัพท์ที่ควรรู้มีทั้งหมด สิบ คำด้วยกันนะคะ ตรงนี้ ทีนี้พี่อาจจะไฮไลท์สีเหลืองด้วยนะคะ ถ้าเป็นศัพท์ที่พี่คิดว่าเออรู้เพิ่มก็ดีนะค่ะอันไหนฟังไม่ทันหนูกด pause แล้วก็จดก่อนก็ได้นะคะ น้องที่เป็นสมาชิกช่องนี้ได้รับไฟล์นี้ไปเลยฟรีๆนะคะ พี่ได้แปะลิงก์ไว้แล้วนะคะ ในกลุ่มที่อยู่ใน YouTube นะคะน้องมันจะมีช่องอันหนึ่งที่มันจะเป็นเหมือน YouTube Community นะคะน้องๆสามารถกดเข้าไปดูเพื่อโหลดไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะติวท้องถิ่นฟรีนะคะกพฟรีที่อยู่ใน Membership ของในช่องนี้นะน้องๆสามารถใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ได้เลย โอเค เรื่องนี้นะคะน้องๆก็เป็นหนังแอคชั่นที่เขาบอกว่ากลุ่มสำคัญเลยที่เป็นตัวนำเรื่องเนี่ยคือกลุ่ม Vigilance น้องคำศัพท์ที่หนึ่งของวันนี้คือคำว่า Vigilance คือใคร ก็คือคนที่ทำไมเลย พยายามลงโทษคนอื่น โดยไม่ทำตามกฎหมาย เราเรียกคนนี้กลุ่มนี้ว่าศาลเตี้ยนะคะคำว่า Vigilance เนี่ยให้ความหมายว่าเป็นกลุ่มคนที่พยายามลงโทษนะคะผู้อื่นโดยที่ไม่สนใจกฎหมายละเป็นศาลเตี้ยนะคะงั้นคำศัพท์นี้นะ group of vigilance แล้วบอกว่าหนังเรื่องนี้กลุ่มคนที่เป็นตัวนำเรื่องคือกลุ่มศาลเตี้ยตรงนี้ คนที่ fake their own deaths คนที่แกล้งว่าตายแล้ว เพื่ออะไรเลย เพื่อต่อสู้กับ criminals คำว่า criminal ควรรู้นะคะน้องแปลว่าอาชญากร เนาะอาชญากร แล้วก็การ corruption ในโลกนี้ หมายความว่ากลุ่มศาลเตี้ยเนี่ยก็คือตั้งตัวเองขึ้นมาเพื่อลงโทษอาชญากรคนชั่วคนที่ corruption อะไรต่างๆในโลกนี้นะคะ The film introduces us to a mysterious leader เขาบอกว่าหนังเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รู้จักคำว่า introduce เนาะทำให้พวกเราได้รู้จักกับผู้นำที่ลึกลับคำว่า mysterious ตัวนี้นะคะเขาตั้งชื่อตัวเองว่า one the one ใช่ไหมเออตั้งชื่อตัวเองว่าหนึ่งยังไงล่ะเนี่ยนะคะคนที่เล่นเป็นหัวหน้าก็คือ Ryan Reynolds นั่นเองเนาะคนนี้เป็นคนที่ assembles a team assemble แปลว่ารวมนะคะน้องรวมทีม ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ skill individuals แปลว่าเป็นทีมที่มีทักษะเก่งกาจเลยเก่งมากเลยนะคะเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็มี expertise ก็คือความเชี่ยวชาญ คำศัพท์นี้น้องๆควรรู้นะคะ expertise ความเชี่ยวชาญ แปลว่าอะไรเลย ก็คือทุกคนเก่งหมดอะที่จะเข้าทีมนี้ได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อ carry out dangerous missions คำว่า carry out ก็คือดำเนินการ ทำให้สำเร็จนะคะ ทำอะไรให้สำเร็จ ทำภารกิจนะคะ ที่มันอันตรายเนี่ยให้สำเร็จให้จงได้นะคะแบบว่า โอ้โห นี่มัน Mission Impossible หรือเปล่านะ คนละเรื่องนะคะน้อง แต่ก็คือพอๆกัน ต้องทำภารกิจที่ยากที่เป็นไปไม่ได้นะ ให้มันสำเร็จนั่นเอง พารากราฟถัดมานะคะน้องเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าก็เริ่มต้นจากคนที่ชื่อ One คนนี้แหละ คนที่ orchestrates คำว่า orchestrates ตัวนี้แปลว่าวางแผนแบบแยบยลนะคะน้องแบบว่ามีการเตรียมการเป็นอย่างดีเนาะน้องอาจจะเคยได้ยินคำว่า orchestra ใช่ไหมอันนี้ orchestrate เป็น verb เป็นคำกริยานะคะแปลว่าวางแผนแบบอย่างแยบยลวางแผนนะคะเป็นอย่างดีเลย เพื่อทำไมเลย fake his own death เพื่อที่จะทำให้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยตายไปแล้วนะคะ in a dramatic and high stake manners นะคะในวิธีการที่มันทำไมเลยดูแบบว่าโหเหลือเชื่อเลยแล้วก็เสี่ยงมากๆนะคะคำว่า high stake manner แปลว่าเสี่ยงนะคะเสี่ยงมาก คือคืออยากจะบอกว่าการตายของเขาไม่ใช่แบบว่าตายแบบทั่วไปแต่เป็นการเสียชีวิตที่แบบว่ามีเรื่องราวนะคะดราม่าแล้วก็ผ่านมรสุมอะไรมากมายนะคะ ดังนั้น พอเขาสามารถ fake ได้ว่า เฮ้ย เขาไม่ได้มีชีวิตแล้วนะ เขาก็กลายเป็นคนที่ทำไมเลย เป็นคนในเงามืด เริ่มทำอะไรก็ได้แหละ เขาก็ไป recruit นะคะ น้องคำว่า recruit แปลว่ารับสมัครเกณฑ์คนเข้ามานะคะ ก็คือมีสมาชิกนะคะ five other members to join his cause each chosen for their unique talents แต่ละคนเนี่ยได้รับเลือกมาเพราะมี talent คือพรสวรรค์ unique คือเฉพาะตน แปลว่าแต่ละคนที่ได้รับเลือกมาก็คือแบบเป็นตัวเจ๋งตัวเทพนะคะ ที่มีความสามารถไม่เหมือนกันเนาะในแต่ละคน unique ต่างคนต่างมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ The team includes a brilliant assassin มีใครบ้างนะคะ มี assassin แปลว่า แปลว่าอะไรเลย นักฆ่านะคะน้อง เออ มีตรงนี้อ่ะ หนูอาจจะไฮไลท์ไว้ brilliant แปลว่าสุดยอดนะคะ สุดยอดนักฆ่าตรงนี้เลย มี a tech genius ก็คือเป็นสาย ไอ ที ก็มีนะคะ คนที่เก่งด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย ก็มีนะคะ อันนี้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ด้วย คือต้องมีคนที่เคยแบบอยู่กับพวก อ่า เจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้มาก่อนเนาะ คือจะได้รู้ว่าข้างในเขาทำงานยังไง ถูกไหม แล้วก็มี Master Thief มีหัวขโมยที่เก่งมากที่อยู่ร่วมทีมนะคะ แล้วก็ Expert Driver อันนี้คือคนที่ห้านะคะ ก็คือคนที่จะพาเขาขับรถหนีได้ถือว่า หรือขับอะไรหนีได้ แปลว่าคนที่เป็น driver เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ขับรถเก่งอ่ะ อาจจะต้องขับเครื่องบินได้ด้วย แล้วขับเรือได้อะไรเงี้ย คืออยู่ต้องเป็น driver ที่ทำได้หลายอย่างเนาะ Together they form a highly trained group determined to take down a ruthless dictator บอกว่าเขาก็รวมทีมกันนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อที่จะ take down ก็คือกำจัดหรือว่าทำให้ใครบางคนเนี่ยสิ้นอำนาจ ในที่นี้ก็คือต้องการจะกำจัด dictator นะคะ ก็คือเผด็จการที่ ruthless คำว่า ruthless ในที่นี้แปลว่าอะไรเอ่ย ไร้ความเมตตา โหดร้ายนะคะน้อง แล้วบอกว่า in a fictional Middle Eastern country ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็บอกว่าอยู่ในโลกตะวันออกกลางนะคะ พารากราฟถัดมาแล้วบอกว่า ทีมของเขาเนี่ยก็ได้ execute their missions ก็คือว่าได้ดำเนินภารกิจนะคะ พวกเขาเนี่ยก็ได้เผชิญหน้า คำว่า face ไม่ได้แปลว่าหน้าอย่างเดียวนะคะ เป็นกริยาแปลว่าเผชิญ เผชิญกับความท้าทายที่ intense ค่ะน้อง แปลว่ามันรุนแรง อ่า including high octane car chases high octane เนี่ยแปลว่าที่มันแบบบู๊อย่างดุเดือดนะคะ <laughs> บู๊อย่างดุเดือดคืออะไรเลย car chases แปลว่าการขับรถไล่ล่ากันอย่างดุเดือดเนาะก็มีประเด็นนี้ด้วยนะ อย่างบ้าระห่ำอะไรเงี้ยได้นะคะน้องอย่างบ้าระห่ำอย่างดุเดือดเลือดพล่าน <laughs> โอเค ก็คือมีฉากการไล่ล่ากันอย่างบ้าระห่ำนะ ดุเดือดมากเลย ก็คือมีฉากเหล่านี้ถ้าหนูไปดู มี explosive firefights ก็คือมี มีอะไรเลย การต่อสู้นะคะ การที่มันรุนแรง มีการระเบิดนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มี complex heist คำว่า heist เนี่ยแปลว่าการปล้นนะคะน้องแปลว่าการปล้น ถ้าเราเคยดู Money Heist เราอาจจะจำได้เนาะ เดี๋ยวพี่เขียนคำว่า firefight ให้ก่อนนะคะ การตุ๊ดนะคะ การยิงต่อสู้นะคะ ที่มันแบบรุนแรงมัน explosive นะคะ การยิงต่อสู้ที่มันรุนแรงอาจจะมีการใช้ทั้งระเบิดนะคะ ใช้อะไรยุทโธปกรณ์มากมายเนาะ แล้วก็ heist ตัวนี้หนูอาจจะไฮไลท์สีเหลืองนะคะ แปลว่าการปล้นเนาะ เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งเลยที่ให้เห็นภาพนะคะ visual ที่มัน stunning แปลว่ามันน่าทึ่งนะคะ ฉากการต่อสู้การบู๊ล้างผลาญอะไรต่างๆเนาะ ก็มีให้เห็นในเรื่องนี้มากมาย As the missions go on เมื่อภารกิจนะคะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ the team start to question the morality เราบอกว่าทีมเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามถึง morality ว่า morality คือคุณธรรมนะคะน้อง เริ่มตั้งคำถามแหละ คือหลังจากฆ่ากันตายมากมายนะคะ เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับ actions การกระทำของตัวเองอะว่าเฮ้ย ที่เราทำอยู่นี่มันถูกหรือผิดวะ They are forced to confront the consequences of their choices พวกเขาถูกทำไมเลย บีบให้ต้องเผชิญคำว่า confront นะคะ แปลว่าเผชิญ กับ consequences คำว่า consequences ก็คือผลลัพธ์ที่ตามมาของตัวเลือกนี่นะคะ ที่พวกเขาได้เลือกที่ได้ตัดสินใจลงมือทำสิ่งต่างๆ เขาบอกแล้วเขาก็ต้องดูว่า the fine line fine line แปลว่าเส้นบางๆ น้องๆ คำนี้นะคะ เส้นบางๆที่กั้นระหว่างการเป็นฮีโร่อะกับการเป็นคนที่ทำไมเลย เป็นศาลเตี้ยใช้ เอ่อ แค่แบบเหมือนตัวเองสามารถทำได้ก็คือจัดการคนอื่นโดยไม่สนใจกฎหมายเลยเนี่ย เขาเริ่มตั้งคำถามตรงเนี้ยว่าสรุปแล้วฉันเป็นฮีโร่หรือฉันเป็นแค่พวกศาลเตี้ยนะคะคำว่า vigilantism อยู่เป็นอะไรกันแน่นะคะ With its fast-paced, stunning action scenes and humor เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้มันก็ดำเนินการดำเนินไปอย่างรวดเร็วให้เราเห็นฉากนะคะ การต่อสู้ต่างๆ รวมไปถึงสอดแทรกอารมณ์ขันนิดนึงนะคะในหนัง หนังเรื่องนี้มันก็ทำให้ audiences ก็คือผู้ชม entertain นะคะ ก็รู้สึกบันเทิงแหละ ขณะเดียวกันก็ทำให้พวกเราเนี่ยกระตุ้นนะคะ encouraging เราก็กระตุ้นส่งเสริมให้คนดูเนี่ยได้คิดเกี่ยวกับ the true cost นะคะ ก็คือราคาของการเป็นฮีโร่อะน้องๆ ว่าเฮ้ย การจะเป็นฮีโร่อะมันไม่ใช่แบบเรื่องง่ายนะคะ แล้วเราเป็นตัวร้ายเหรอ ถ้าไม่เป็นฮีโร่จะต้องยังไง มันมี cost ของมันนะคะทุกอย่าง combining excitement with deeper themes มันก็ทำให้เราเห็นมีทั้งความน่าตื่นเต้น แล้วก็ให้เราเห็นอะไรบางอย่างที่มันลึกลงไป ไม่ใช่แค่การยิงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนัง action movie เรื่องหนึ่งนะคะที่ stand out ก็คือโดดเด่นออกมาเลยว่าเฮ้ย ตอนนี้ action movies มันไปไกลมากๆ มันไม่ใช่แค่ต่อสู้กัน แต่ว่ามันมีอะไรที่ลึกไปกว่านั้นนะคะ ให้ผู้ชมได้คิดตามไปเนาะ ประมาณนี้นะคะน้องๆ ทีนี้จะมีแบบฝึกหัดกับทบทวนคำศัพท์ให้น้องๆด้วยนะคะ น้องๆลองตอบคำถามตรงนี้แล้วก็ทำในส่วนของทบทวนคำศัพท์ สิบ คำได้เลยนะคะ เป็นการจับคู่ พร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะเรามาเฉลยกันเลยนะคะน้องในส่วนข้อแรกถามว่าเป้าหมายหลักของทีมนี้นะคะทำเพื่ออะไรแบบ mission หลักเนี่ยเขาต้องการทำอะไรเนาะเราจำได้เนาะคือเขาทำตัวเป็นศาลเตี้ยเพื่อที่จะจัดการพวกอาชญากรหรือคนที่ corruption หรือคนที่ไม่ดีอะเนาะทีนี้เรามาดูข้อที่เป็นตัว choice นะคะ choice A บอกว่าเพื่อ retrieve stolen artifacts คำว่า retrieve นะคะน้องแปลว่าเอาคืนมา เพื่อที่จะไปเอา artifacts ก็คือสิ่งวัตถุนะคะที่ถูกขโมยไปเนี่ยคืนมา ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ข้อต่อไป to take down a ruthless dictator เพื่อที่จะล้มนะคะคำว่า take down ก็คือแบบทำให้สูญเสียอำนาจ ใครก็คือ dictator แปลว่าเผด็จการที่ ruthless แปลว่าที่ไร้ความปราณีโอ้ซึ่งเรื่องเนี้ยเขาพูดนะคะว่าภารกิจหลักนะก็คือการจัดการกับเผด็จการคนหนึ่งนะคะที่ไม่มีความเมตตาเลยงั้นต้องตอบข้อ B นะ ส่วน C บอกว่าเพื่อที่จะ expose government corruption เพื่อที่จะเปิดโปงนะคะคำว่า expose เปิดโปงการทุจริตของรัฐบาลนะคะ และข้อสุดท้ายบอกว่าเพื่อ rescue ก็คือช่วยเหลือช่วยชีวิต hostages แปลว่าตัวประกันนะคะ จากกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรือ terrorist group ใช่หรือเปล่า ไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะคะน้องถ้าจะลังเลก็คือ B กับ C เท่านั้น แต่ว่าในเรื่องนี้ช่วงท้ายๆเขาจะบอกเลยว่าภารกิจที่ทำคืออะไรนะคะ ก็คือการจัดการกับ dictator นะคะ paragraph นี้นะคะน้องที่บอกตรงนี้นะคะโซนนี้ โอเค ต่อไปทบทวนคำศัพท์กันบ้างนะคะน้อง เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าน้องตอบถูกทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ข้อที่หนึ่งคำว่า vigilante นะคะ vigilante ก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็นศาลเตี้ยน้องแบบว่า <laughs> ทำไมเลย กฎหมายจัดการไม่ได้ใช่ไหม ฉันจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันตรงกับคำว่า a person who enforces laws or justice without legal authority ก็คือพยายามจัดการโดยที่จริงๆแล้วไม่ได้มีอำนาจทางกฎหมายอะไรเลยนะคะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งตรงกับ I นะคะ ก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็นศาลเตี้ยจัดการคนอื่น ข้อสอง to carry out แปลว่าทำให้สำเร็จน้องๆ ทำให้สำเร็จก็คือดำเนินการนะ to execute นะคะ or perform a task duty or plan นะคะดำเนินการ ข้อนี้ตรงกับ F นะคะดำเนินการให้สำเร็จนั่นเอง ต่อไปข้อสาม orchestrate นะคะ ก็คือเป็นการทำอะไรเอ่ย ที่พี่บอกวางแผนแบบแยบยลแบบรอบคอบระมัดระวังแบบดีมากนะคะ ก็คือ carefully plan and directed actions or events ตอบ G นะคะน้องนี่เลย carefully plan ออกแบบนะคะ วางแผนอย่างดีนะคะ อย่างแบบเป็นระบบ ข้อต่อไปนะคะ high stake manners high stake manner นะคะ ตัวนี้ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ความเสี่ยงแบบเสี่ยงสูง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะคะน้องคำว่า done with a lot of risk or serious consequences ตอบ C นะคะน้อง คือแบบดำเนินการโดยมีความเสี่ยงสูงมากนะคะ หรือมีผลที่ตามมาอย่างรุนแรง คำว่า risk แปลว่าความเสี่ยงนะคะ งั้นข้อนี้ตอบ C น้องตอบ C ส่วนคำที่ ห้า เจอหลายทีแล้วคำว่า ruthless นะคะ ไร้ความปราณีนะไม่มีความปราณีเลย ใจร้ายมาก extremely aggressive and lacking pity or compassion นี่เลย J นะคะน้องคำว่า compassion นะคะ แปลว่าความเมตตาน้องคำว่า compassion นะคะ ความเมตตา เราจะจดไว้นะ ตรงข้ามกับ ruthless นะ ต่อไป number six high octane เป็น slang นะคะน้องเป็น slang แปลว่ามันเร้าใจนะคะ มันแบบว่าเต็มไปด้วยแบบพลังนะคะ energetic intense or exciting นี่เลยนะคะ ตอบ E นะคะ มันเร้าใจ มันสุด มันเร่งให้เรารู้สึกแบบ ให้เรารู้สึกอยากจะพุ่งเข้าใส่ ต่อไปนะคะคำว่า firefight firefight ตัวนี้ก็คือการยิงต่อสู้กันค่ะยิงต่อสู้กัน ตรงนี้ตอบ A นะคะ Gunfights or violent exchanges involving firearms ก็คือว่าต้องมีการปะทะด้วยการใช้การยิงขีปนาวุธหรือยุทโธปกรณ์นะคะต่อสู้กัน ต่อไป morality number eight นะคะ ตัวนี้สำคัญมากทุกคนควรมี morality ในการใช้ชีวิต มันคือหลักการน้องๆ มันคือ principles or standards that determine what is right and wrong ทุกคนควรมี morality ถูกปะ ก็คือควรรู้ว่าอะไรถูกหรือผิดอะความรู้ผิดชอบชั่วดีอะน้องๆ morality ต่อไป number nine คำว่า fine line เป็น idiom นะคะ แปลว่าเป็นเส้นแบ่งบางๆ a narrow distinction between two similar things นะคะ แล้วบอกว่าเป็นสิ่งที่คล้ายกันแต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะ แล้วมันนำไปสู่ ethical dilemmas คำนี้เป็นคำที่ควรดอกจัน ก็คือเป็นภาวะนะที่มันยังไม่รู้ว่าจะตัดสินยังไงนะคะ ทางจริยธรรมเนาะ dilemma เนี่ยแปลว่าเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะตัดสินไปทางใดดีนะคะน้อง ส่วน ethical ก็คือทางจริยธรรม เราไม่รู้ว่ายังไงดี ดังนั้นมันเป็น fine line ก็คือเส้นแบ่งบางๆนะคะ ระหว่างสองสิ่งที่ คล้ายกันใกล้กันแต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ แบบว่ามันคนละเรื่องกันเลย แล้วก็แต่ว่ามันมีเส้นแบ่งบางๆตรงนี้ ที่ทำให้ยากต่อการตัดสินใจว่าการกระทำของคนคนนี้มันมันเป็นฮีโร่หรือว่ามันเป็นฆาตกรเป็นอะไรกันแน่ใช่ป่ะน้องๆเออประมาณนี้นะคะ ต่อไป number ten vigilantism ตัวนี้ก็จะอธิบายถึงการกระทำนะคะ การกระทำของคนที่ละเมิดกฎหมายนี่แหละนะคะ การกระทำเป็นศาลเตี้ย ใช้คำว่า the act of unauthorized law enforcement activities นะคะงั้นตอบ H เลย อันนี้จะเป็นคำนามนะคะน้องการกระทำนะคะ เป็นศาลเตี้ย แต่ถ้าเป็นคนที่ทำเนี่ย เราเรียกว่า vigilante number one ดังนั้น number one กับ number ten นะคะน้องให้ความหมายไปในเชิงเดียวกัน แต่ถ้าเป็น number one จะเป็นคน ส่วน number ten จะพูดถึงการกระทำของคนนั้นนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับการติว เก็บศัพท์จากหนังในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เรื่อง Six Underground นะคะน้อง ในวันถัดไปเราจะติวกันในเรื่อง Hot Fuzz นะคะ เรื่องนี้ อันนี้จะตลกนิดนึงละ จะไม่ใช่comedy แบบว่าล้างผลาญ จะมีความตลกสอดแทรกนะคะน้อง ใครที่ชอบแนวนี้เนาะ ไปลองดูก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาเก็บศัพท์กับพี่ไอชาก็ได้นะคะ เราจะเหลือเรื่อง Hot Fuzz เรื่องนี้เลย อะไรเอ่ย Central Intelligence นะคะ เรื่องนี้ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะคะ นอกจากเรื่องนี้ก็มีเรื่องนี่เลยที่พี่ชอบมากนะคะ พี่เอาไว้อันท้ายสุดนะคะ พี่ชอบเรื่องนี้ Murder Mystery นะคะน้องดังนั้นใครชอบอะไรสไตล์นี้นะ ฝากติดตามด้วยนะน้องๆขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันอยู่มาด้วยกันจนถึงวันนี้นะคะน้องขอบคุณจริงๆ เราเจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะน้อง สวัสดีค่ะ